สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีต้นไม้มาแบ่งปันเป็นเซตแรกที่ครูอาจจะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะเซตนี้ จะมี แถมว่านนกคุ้ม แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้นะคะก็มาดูต้นแรกกันเลยต้นนี้คือต้นเศรษฐีใหม่ สวยงามมากๆอยู่ในตระกูลอโกนิมา กำลังแตกกอฟอร์มนี้เลยนะคะที่เอามาให้ดูก็คือฟอร์มนี้เลย ก็จะอยู่ในกระถางแปดนิ้วแตกกอฟอร์มสวยต้นแรกเศรษฐีใหม่ ชนิดที่สอง มหาเศรษฐี ก็เป็นต้นไม้ ที่มีความเชื่อที่ดีนะคะมหาเศรษฐี อายุมั่นขวัญยืนถัดมาก็จะเป็นต้นเศรษฐี นำโชค หรือเศรษฐีก้านกล้วย ถัดมานะคะตัวนี้ก็คือ เศรษฐี ขอดทรัพย์ เป็นว่านมงคล ถัดมานะคะตัวนี้ก็คือว่านรวยล้นฟ้า ใบด่าง นะคะก็หรือเราเรียกว่าว่านหมูกลิ้ง ทำสิ่งใดสำเร็จได้แบบหมูหมู ต่อมานะคะต้นนี้ก็คือเศรษฐีรวยไม่เลิกเป็นไม้ว่านมงคลเสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะค้าขายก็ให้ตั้งเอาไว้ที่หน้าร้าน หน้าบ้าน ถัดมาต้นนี้ว่านยอดนิยมอีกหนึ่งชนิดก็คือเศรษฐีก้านทองนะคะก็ ดึงดูดโชคลาภเงินทองมาให้กับผู้ปลูกนะคะก็เป็นว่านยอดนิยมเป็นหนึ่งในว่านเก้าชนิดที่ควรปลูกเอาไว้ในบ้านเศรษฐีก้านทอง ต้นถัดมาก็คือ รับเงินรับทองนะคะหรือใครจะเรียกเศรษฐีรับเงินรับทองก็ได้ก็จะอยู่ใน aglaonema สีใบสวยก็คือต้นนี้ฟอร์มนี้ลักษณะนี้ นะคะ อ่าต่อมาก็จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกเรือนในได้ทั้งคู่นะคะทั้งเรือนนอกแล้วก็เรือนในเป็นว่านมงคลเอาไปปลูกเอาไว้ประจำบ้านเรือนนะคะ อ่าก็สำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มเรื่องต้นไม้เซตนี้ก็เหมาะอย่างยิ่งอ่าเริ่มต้นได้เลยนะคะ อ่าได้ทั้งเรือนนอกเรือนในว่านมงคลไม้มงคล ก็จะอ่าเป็นต้นไม้ที่ยอดนิยมอีกหนึ่งชนิด เป็นไม้อมตะยอดขายก็มีต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมาตามรายละเอียดที่ครูให้ไว้ เป็นเซตแรกที่ครูนำมาแบ่งปัน สำหรับท่านที่จะเริ่มต้นในด้านของต้นไม้ก็เหมาะนะคะ ในไม้เซตนี้ก็สามารถเริ่มต้นได้เลย จะค้าจะขายหรือจะทำอาชีพด้านนี้นะคะ จะนำไปเรียนรู้ก็ได้เหมือนกันเป็นต้นไม้ที่ยอดนิยมตลอดกาล ครูก็จะจัดเป็นไม้บ้านๆก่อนนะคะ สไตล์ครูก็จะเป็นไม้บ้านๆดูแลง่ายๆ ราคา เบาๆก่อน ครูจะจัดเอาไว้เป็น เซตๆนะคะ เซตสามต้น ห้าต้น เจ็ดต้นนะคะ เซตว่านมงคล เซตอโกนิมา ก็รอชมต่อไปนะคะว่าเซตต่อไปจะเป็นต้นไม้ชนิดไหน ในเซตนี้ก็จะแถมว่านนกคุ้มในกระถาง แปด นิ้ว และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ได้ไปใช้กันนะคะ สามารถไปขยายเอาไว้เก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ สนใจก็ทักมาตามรายละเอียดที่ให้ไว้ สำหรับท่านที่ต้องการที่แจ้งมาในคอมเมนต์ ครูก็จะนำมาลงเอาไว้และลงราคาเอาไว้ให้เป็น ชุดๆเซตๆนะคะ ก็รอชมในเซตต่อไป สำหรับวันนี้ใครสนใจทักมานะคะ ครูไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในเซตหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ